โตโยต้า เบลต้า 2025 เป็นรถยนต์ซีดานที่เหมาะสำหรับผู้ขับขี่ที่กำลังมองหาความสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความประหยัดและความคุ้มค่าถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดภายใต้แนวคิดความเชื่อถือได้แบบดั้งเดิมของโตโยต้ารุ่นปี 2025 นี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ได้รับการอัปเดตให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ขับขี่ยุคใหม่ รถซีดานขนาดกระทัดรัดคันนี้ใช้งานได้หลากหลายทั้งในเมืองและเดินทางไกล มีดีไซน์ที่ทันสมัยและประหยัดน้ำมัน ทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มรถซับคอมแพค โตโยต้า เบลต้า 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูเรียบหรู สง่างามเส้นสายภายนอกดูโฉบเฉี่ยวมีไฟหน้าแบบเลดและกระจังหน้าทรงสปอร์ตที่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ระดับพรีเมียมแม้จะมีราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ขนาดตัวรถถูกออกแบบให้เหมาะสมกับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ขณะเดียวกันก็ยังมีพื้นที่ภายในเพียงพอให้ความสะดวกสบาย และการขับขี่ที่มั่นคงบนถนนทางไกล รูปลักษณ์ภายนอกที่ลู่ลมยังมีส่วนช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น ภายในห้องโดยสารของเบลต้าให้ความรู้สึกกว้างขวางและจัดวางอย่างเป็นระเบียบ เบาะนั่งให้การรองรับที่ดีทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยเฉพาะพื้นที่วางขาสำหรับผู้โดยสารด้านหลังที่ถือว่ากว้างสำหรับรถขนาดเล็ก แผงคอนโซลหน้ามีการจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ อย่างเป็นระบบใช้งานง่าย และเข้าถึงสะดวกการเลือกใช้วัสดุนุ่มสัมผัสและโทนสีที่เรียบง่าย ช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมภายในห้องโดยสารให้เหนือกว่ารถคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน โตโยต้า เบลต้า 2025 ติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาด 7 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อและเพลิดเพลินกับความบันเทิงได้ตลอดการเดินทาง ระบบมีการตอบสนองที่ดีใช้งานง่ายทั้งในเรื่องของเพลง การโทรระบบนำทางและแอปต่างๆ ที่จำเป็นระบบเสียง 6 ลำโพงให้คุณภาพเสียงที่ดีสำหรับการฟังเพลงทั่วไป พร้อมช่อง USB และ Bluetooth ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย ในด้านสมรรถนะโตโยต้า เบลต้า 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 1.5 ลิตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์นี้ไม่ได้เน้นสมรรถนะที่เร้าใจหรือการขับขี่แบบสปอร์ต แต่เพียงพอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและขับขี่บนถนนไฮเวย์อย่างผ่อนคลาย โดยให้กำลังประมาณ 105 แรงม้า ซึ่งเหมาะสมกับการขับขี่ในเมือง ช่วยให้การเดินทางเป็นไปอย่างเงียบและราบรื่น เกียร์ CVT ช่วยให้การส่งกำลังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมัน จุดเด่นด้านความประหยัดน้ำมันเป็นหนึ่งในจุดขายสำคัญของเบลต้า โดยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ 19-21 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ ซึ่งถือว่าโดดเด่นสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายด้านน้ำมัน โครงสร้างน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่ลู่ลมยังช่วยเพิ่มความประหยัดให้มากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มค่าและครอบครัวที่เน้นความประหยัด โตโยต้ายังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในทุกรุ่น โดยเบลต้า 2025 มาพร้อมกับฟีเจอร์ความปลอดภัยพื้นฐาน เช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS พร้อม EBD เซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังที่ช่วยในการจอดในพื้นที่แคบ รุ่นย่อยระดับสูงยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีซึ่งแม้จะไม่ได้เทียบเท่ารุ่นพรีเมียมของโตโยต้า แต่ก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนเมื่อเทียบกับรถในระดับราคาเดียวกัน ระบบกันสะเทือนของเบลต้าถูกปรับจูนมาเพื่อเน้นความนุ่มนวลในการขับขี่มากกว่าความสปอร์ต สามารถซับแรงกระแทกจากพื้นถนนได้ดี ให้ความรู้สึกสบายในสภาพถนนที่หลากหลาย พวงมาลัยไฟฟ้ามีน้ำหนักเบาใช้งานง่ายในสภาพการจราจรหรือการจอดรถ ทำให้เบลต้าเป็นรถที่ขับง่ายเหมาะสำหรับผู้ขับขี่มือใหม่หรือใช้งานในเมือง รัศมีวงเลี้ยวที่แคบยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวอีกด้วย พื้นที่เก็บสัมภาระถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง โดยมีความจุ 475 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางช่วงสุดสัปดาห์หรือการใช้งานประจำวัน ภายในห้องโดยสารมีช่องเก็บของหลากหลาย ทั้งที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของที่ประตูและกล่องคอนโซลกลางเบาะหลังสามารถพับลงเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้หากจำเป็น เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานให้มากยิ่งขึ้น โตโยต้ามีการจัดจำหน่ายเบลต้า 2025 ในหลายรุ่นย่อย เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการที่หลากหลาย ตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่ใช้งานได้จริงไปจนถึงรุ่นท็อปที่มีอุปกรณ์ครบครัน ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและฟีเจอร์ที่ต้องการ โดยทุกรุ่นมากับความมั่นใจในชื่อเสียงด้านความทนทาน ค่าบำรุงรักษาต่ำและเครือข่ายบริการหลังการขายที่กว้างขวาง ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเป็นเจ้าของในระยะยาว โตโยต้า เบลต้า 2025 ถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความคุ้มค่า ความน่าเชื่อถือและความประหยัดในการเลือกซื้อรถคันใหม่ แม้จะไม่ได้โดดเด่นในด้านสมรรถนะหรือความหรูหรา แต่ก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วน ท่ามกลางราคาน้ำมันที่สูงขึ้นและสภาพการจราจรที่หนาแน่น เบลต้าจึงเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความคุ้มค่าในทุกการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนวัยทำงานครอบครัวขนาดเล็กหรือผู้ที่ต้องการรถคันที่ 2 ที่เชื่อถือได้ เบลต้าก็สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายได้อย่างลงตัว ยังคงรักษาคุณค่าหลักของโตโยต้าในด้านคุณภาพและความเรียบง่าย พร้อมผสานเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ การเชื่อมต่อและความประหยัดที่ผู้ขับขี่ยุคใหม่ต้องการ รถซีดานที่ครบเครื่องคันนี้ยังมีแนวโน้มที่จะมีมูลค่าขายต่อที่ดีในระยะยาวจากชื่อเสียงที่มั่นคงของโตโยต้า โดยรวมแล้วโตโยต้า เบลต้า 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในรถซีดานที่คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม ให้แพ็กเกจที่สมดุลและตรงกับความต้องการของผู้ใช้ในวงกว้าง และคาดว่าจะยังคงได้รับความนิยมในหมู่ผู้ซื้อที่เน้นความคุ้มค่าโดยเฉพาะในตลาดที่ให้ความสำคัญกับความเชื่อถือได้และความประหยัด หากคุณต้องการติดตามรีวิวและข้อมูลล่าสุดของรถยนต์ JDM